วันนี้สอบวันที่ 2 แล้วดิ ใช่ไหม
ใช่
มีสอบอะไรบ้างในวันนี้
สอบพระพุทธศาสนากับอังกฤษ
โอ้โห เอางี้ ระหว่างรถติด รถติดจัง ขอ test หน่อยแล้วกัน เริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน สีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้
มะม่วง
Mango
เต่า
อังโล
เฮ้ย ได้นี่หว่า เฮ้ย ของจริงเว้ย พระ
Monk
พระ monk เนี่ย ถ้าพระนอนนะ
ง่วงมั้ง
พระบิณฑบาตอะ
หิวมั้ง
โอเค โอ้โห สอบได้แน่นอน ภาษาอังกฤษ เอามา มีอะไรอีกนะ พุทธศาสนาเหรอ
ใช่
เขาเรียนอะไรบ้าง
ก็โอวาท
จะสอบอะไรบ้าง
กรรมศีลห้า
ศีลห้าเหรอ เอามา test ศีลห้าหน่อยดีกว่า ศีลห้ามีห้าข้อนะ
ใช่
ข้อ 1
ห้ามฆ่าสัตว์ แต่ถ้าเกิดอยู่นอกวัดก็ไม่เป็นไร
ข้อ 2
ห้ามลักทรัพย์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนหลับก็เอาไป
ข้อ 3
ห้ามมีกิ๊ก แต่ถ้าเกิดมีเป็น 10 ก็ไม่เป็นไร
ข้อ 4
แป๊บนึง อย่าพูดโกหก แต่ถ้าเกิดเผลอตดก็ไม่เป็นไร
ข้อ 5
ห้ามดื่มสุรา แต่ถ้าเกิดเมาหนักก็ไม่เป็นไร
โอเค สอบได้แน่นอน
โอเค
สอบได้แน่นอน